ค่อยๆเดินอุ้ยซิ่ง
อย่าไปโน่นนะน้อยอย่าปล่อยไปโน่นนะ
อะไร <laughs> อะไรล่ะ บ่นอยู่คนเดียวแล้วดูเดินอ่ะ ไปไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นเนินเดี๋ยวล้ม เรียกยาย ยาย ไม่ต้องตามไป เดี๋ยวล้มหรอกดูเดินอ่ะ มานี่เอาไม้มานี่เร็วเอาไม้มาเร็ว อย่าถืองั้นดิลูก อุ้ยเสียว เอาไม้มาขอไม้เร็ว มา ทำอะไรอ่ะขีดเขียนไง นี่มาเขียนใกล้ๆนี่มาเร็ว อย่าไปแกล้งหมานะหมากัดนะ จะนอนไหมล่ะ กลัวจะวี่วี่ว้าวเว้ยเอาให้เพียบเลย <laughs> ทำอะไรวะน่ะ
ยัง เดี๋ยวจะตีได้ไม้ทีเป็นไง
มันกำลังขีดเขียนอยู่ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวทิ่มตาบอดเลยนะให้เล่นไม้เดี๋ยวตีก่อนนะ